ว้าว ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ครอบครัวฮานนี่รวยขนาดนี้เลยเหรอ นี่ แฟนนายอยู่ที่นี่นี่ เราเลิกกันแล้ว ในอดีตที่ผ่านมาฉันยอมทุกอย่างกับเธอ แต่เธอทิ้งฉันเอาไว้ตรงนี้ ฉันมันเป็นแค่ตัวตลก ตัวตลกเหรอ นี่นายก็มีลูกรักของนายอยู่แล้วนี่ ออกจะน่ารักขนาดนี้ เป็นฉันรักจนวันตายเลยแหละ นี่มาอยู่กับฉันแทนพ่อนายไหมล่ะ เจ็บใจนัก หยุดอยู่ตรงนั้น พวกคุณไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในหอพักชนชั้นสูง พวกเรามาหาคนคนหนึ่งน่ะ มาหาคนคนหนึ่งเหรอ อืม ใส่เสื้อผ้าโทรมๆพร้อมกับหมา ผมว่าพวกคุณมาผิดที่แล้วมั้ง คนที่อยู่ที่นี่มีแต่คนรวยๆทั้งนั้น นี่พวกแกดูถูกฉันกับน้องหมาของฉันเหรอ อ้าว พี่ใหญ่เฉินเฟย เฉิงกูตาน สมาชิกหนึ่งในแปดตระกูลวู่ นายน้อยกู ไทจี้เฉวียน พี่ใหญ่จริงๆด้วย กูตาน โอ้ ฉันลืมไปเลยว่านายก็อยู่ที่นี่ ใช่ใช่ใช่แล้ว ก็บ้านผมอยู่ที่นี่นี่ พวกพี่จะเข้ามาเหรอ มากับผมสิ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเอง นี่คือเพื่อนสนิทของฉันเอง ฉิงกูตาน หวัดดี เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ในตอนที่ฉันกำลังเข้าใกล้ความเป็นอมตะ กูตานเหรอ ชื่อตลกจัง ทำไมไม่ใช้ชื่อ เจียวหลูตาน มันเป็นชื่อสำหรับคนที่มีฐานะต่ำในตระกูลน่ะ พี่ใหญ่ของตระกูลก็จะใช้ชื่อ เจียงหลูตาน มีแค่ผมเท่านั้นแหละที่ต้องทนใช้ชื่อกูตาน กูตาน ฮ่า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  เราเข้าไปคุยข้างในกันเถอะครับ อะ ดูเหมือนผมจะลืมบัตรอะ นี่พวกคุณช่วยเปิดประตูให้ผมได้ไหม ผมอยู่เขตแปด แปดเหรอ ใครเหรอ เขาบอกว่าเขาเป็นคนของเขตแปดของถังเฉิน โอ้ คุณอยู่ชั้นแปดงั้นเหรอ เขตแปดนั้นเป็นเขตพื้นที่จัดสรรเดี่ยว มีพื้นที่ถึง หนึ่งแสนตารางเมตร แล้วคุณอยู่อาคารไหนของเขตแปดล่ะ ผมอยู่อาคารแปดแปดแปด นี่แกเล่นตลกฮาอะไรอยู่ แปดแปดแปด เป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดในเขตแปด อาคารนี้ใช้ทุนสร้างไปถึงสองร้อยล้าน แล้วแกกล้ามาบอกว่าแกอยู่ที่นั่นหรือยังไง ไอ้พวกขยะที่เอาแต่ดูถูกคนอื่น แต่ว่าตระกูลของกูตานเป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองเจียงหนาน แต่ผมอยู่ที่อาคารแปดแปดแปดจริงๆนะ อ้าว นายน้อย ทำไมไม่เข้าไปล่ะครับ น-น-นายน้อย พอดีผมลืมบัตรน่ะ พี่เฉินเฟยแล้วก็พี่สาวของเฉินเฟย เราไปกันเถอะครับ เชิญทั้งสองท่านได้เลยครับ แปดแปดแปด ของจริง นี่พวกคุณโปรดมาลงทะเบียนตรงนี้ด้วย นั่นมันคนของอาคารแปดแปดแปด นายอยากตายหรือยังไง อย่า อย่า แย่แล้ว เดี๋ยว รอก่อน มีอะไรหรือเปล่าครับคุณชาย ฝากดูแลจักรยานฉันให้ดีๆ ไม่มีปัญหาครับผม ไว้ใจผมได้เลยครับ ตระกูลฮาน วันนี้มีข่าวใหม่นำเสนอครับ ตระกูลชื่อดังอย่างตระกูลฮานนั้น ได้มีความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่กับ โถเว้ย ถ้าหากไอ้เฉินเฟยมาหาฉันแล้วก็ ฉันจะทำให้มันคุกเข่าต่อหน้าฉันเลย พี่เหลียง ใจเย็นๆหน่อยสิ แค่คุกเข่าคงไม่พอ เราทำลายพลังปราณของมันเลยดีกว่า แค่นั้นมันไม่พอหรอก ฉันจะหักแขนมันด้วย อุ๊ย ดีเหมือนกันนะ ที่นี่แหละ เอ๋ นี่มันบ้านของตระกูลฮานนี่ นี่ รู้จักฮานเหลียงไหม พูดแล้วขึ้นเลยพี่ ฮาน ชื่อที่ไปที่ไหนก็สร้างแต่ปัญหาทุกครั้ง ฉันไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น ฉันจะทุบมันแทนนายเอง นี่พวกพี่จะไปทุบเขาเหรอ วันนี้ฉันจะสั่งสอนให้มันเอง ผมเอาด้วย กูตานเป็นคนที่ชอบยุ่งกับเรื่องที่สนุกสนุกมั้ง ครับ บอกฮันเหลียงที เฉินเฟยมาแล้ว นายท่านมีผู้ชายชื่อเฉินเฟยมารอเจอคุณครับ ฮ่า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 ในที่สุด ด้วยดาบนี่มาลองดูสิว่าแกจะชนะฉันได้ยังไง มาเลย เฉินเฟยเจ็ดอสรพิษกระจายไปทั่วร่างกายของแกแล้วสินะ เจ็ดอสรพิษของตระกูลฮานมีพิษรุนแรงสุดๆเลยล่ะ ถ้าไม่มียาแก้พิษแล้วก็ภายในสามวันนายตายแน่ๆ แถมยาแก้พิษก็ราคาแพงสุดๆ ไร้ยางอายจริงๆ เป็นถึงขั้นห้า แต่กลับใช้เข็มพิษ นี่แม่สาวน้อย ยังไงเขาก็สู้พวกเราไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเขาน่ะ มันอ่อนไงล่ะ นี่ยังจะกล้าพูดไร้ยางอายอีกเหรอ มันจะมากไปแล้วนะ มากไปเหรอ ในจริงชวน ฉันนี่แหละคือเทพ ตอนนี้สวรรค์คงอยากให้แกมาเลียเท้าของฉันให้สะอาดแล้วล่ะ เอาสิ เร็วๆเข้า รีบทำตอนที่พี่เหลียงอารมณ์ดี เขาอาจจะให้โอกาสก็ได้ รองเท้าของพี่ฮานน่ะ ราคาเป็นหมื่น นายโชคดีนะที่ได้เลียของมีค่าแบบนี้ โอ้ เฉินเฟย ระวังตอนเลียอย่าไปทำรอยอะไรล่ะ แกมีความสามารถนะ ถ้าหากแกให้ฉันเป็นอาจารย์ และหักแขนให้ดู ฉันอาจจะช่วยแกก็ได้นะ ลุง อย่าไปวิงวอนอะไรแบบนั้นเลย ลุงจะหักแขนมันเหรอ ผมจะหักขาแม่งทั้งสองข้างเลย มาสิ มาเลียเท้าฉัน แล้วฉันจะให้โอกาสแก เลียเท้าฉันและคุกเข่าเหมือนหมาน่ะ แกพูดว่าอะไรนะ เจ้าหญิง เรื่องนี้ให้ฉันจัดการเองเถอะ มาเลียมันสิ ระวังหน่อยล่ะ ราคาชีวิตของแกมันยังไม่พอจะซื้อมันได้เลย นี่ช่วยเลียเหมือนหมาได้ไหมอะ ฮ่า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  นานี้ เอ๊ะ พิษล่ะ ทำไมแกถึงได้ เอาล่ะ เลียเท้าฉันซะ เอาให้เหมือนหมาด้วย และฉันจะไม่ฆ่าแก เฮ้ย แกด้วย บ้าน่ะ เมื่อกี้นี้ฉันรู้สึกไม่ทันงั้นเหรอ มันไม่มีอะไรผิดพลาดนี่ หึ แกน่ะ แก แกจะต้องตาย ย่า นายน้อย ดาบวิญญาณชั้นสูง ไอ้หนุ่ม ถ้าหากแกมอบดาบวิญญาณแกมา ฉันจะไว้ชีวิตแกให้ อย่าพยายามอีกเลย ทุกอย่างที่แกพูดมันไร้สาระ ฮะ แก มันแค่ระดับสามเองแท้ๆ ตอนนี้พลังของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่า อย่ามาตลกนะโว้ย ไอ้พวกกุยออกมาให้หมด อุ้มลูกรักแทนฉันหน่อย แกก่อนเลยไอ้อ้วน มึงสิอ้วน แจ๋วเลย กูตาน ฉันจะจัดการแกเอง นางแม่มดร้าย นางแม่มด ถ้าหากเธอมีทักษะใดๆ ก็จะใช้มาให้หมดซะ สำเร็จ เฮ้อ ไอ้ขยะเอ้ย ตายตายไปได้แล้ว ครั้งนี้ฉันไม่ยอมล้มลงเด็ดขาด เอากลับไปซะ เป็นไปไม่ได้ นี่มันเข็มพิษในตอนนั้นนี่ ฉันบอกแล้วนี่ ฉันจะให้โอกาสแกอีกรอบ เลียเท้าฉันซะ ย่า นี่แกปิดผนึกจุดพลังปราณของเรางั้นเหรอ อะ ทำไมถึงใช้พลังไม่ได้ ใช่ มีแค่ฉันคนเดียวที่ยกเลิกมันได้ด้วย ถ้าฉันเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยปลดออกมาให้แล้วกัน ฆ่าฉันซะ ไม่งั้นฉันไม่ปล่อยแกไปแน่ ในสายฝนมักจะมีสายลม ในสายลมมักจะมีสายฝน เกาเสียวยูกล้าตีหน้าทำดีกับเฟยเฟยเพราะจะหลอกใช้ ที่ฉันเข้าแผนกศิลปะการต่อสู้ระดับสูงได้ก็เพราะฉันใช้เส้นสาย ฉันจะไปสู้กับยายเถื่อนแบบนี้ได้ยังไงล่ะ ฉันไปล่ะ จะหนีไปไหน Go ถ้าเตะผัวไม่จำ คอมโบถ้าผัวไม่จำ นี่เจ้าหญิงโอเคหรือเปล่า ฮะ แค่นี้หมูหมู กูตาน มวยไทยเก๊กของนายสุดยอดจริงๆ งั้นเหรอ ฮ่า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 พี่เฟย พี่ไปปิดผนึก เส้นพลังปานฮานเหลียง ไม่กลัวมันจะมาแก้แค้นหน่อยเหรอ ฉันแสดงความเมตตาต่อมันโดยไม่ฆ่ามันแล้ว แถมพ่อของมันก็ยังอยู่แค่ระดับแปดเท่านั้น แม่จะเปรี้ยงให้ ถ้ามาแก้แค้นอ่ะ อัวจะหักมือและขา แถมจะตบกะโหลกให้แบนเลย เออ พี่เฟย ผมรู้สึกดีจริงๆที่ได้ช่วยพี่จัดการกับไอฮานเหลียง มันมีความผิดเยอะจริงๆ เฮ้อ เป็นผมอะฆ่ามันตายแล้ว แล้วมันทำไมก่อนหน้านี้ยังกลัวจนตาขาวอยู่เลยล่ะ เออ พอพอพอ ฉันจะตอบแทนเป็นหม้อไฟละกัน หม้อไฟเหรอ อายายาฮู ไปกันเลย เร็วๆเลย อาย หิวแล้ว ยินดีต้อนรับครับ นี่ เจ้าหญิง ฉันจะกลับไปที่ตระกูลเฉินล่ะ ฮะ จะกลับไปทำอะไรหรอ ยังมีครึ่งหนึ่งของดาบของฉันอยู่ในตระกูลเฉิน ฉันจะไปเอามันคืนมา ถ้าหากฉันได้ดาบอมตะคืนมาแล้วก็ ถึงจะระดับแปดก็เถอะ แค่นั้นก็จิบจิบ เขาก็จะไปด้วย เดี๋ยว ผมไปส่งพี่เอง วันหยุดพอดี บางทีเราอาจจะได้เจอ เฉินจวง ไอหื่นนั่น แม่จะเชือดเอง เออ เขต ฮานกรุ๊ป ฮะ อะไรนะ แกจะบอกว่าลูกชายฉันแพ้มางั้นเหรอ ฮานเม่ง เจ้าของฮานกรุ๊ประดับแปด ขอออกคำสั่งครั้งใหญ่ ไปตามล่าไอคนที่ทำร้ายลูกฉันแบบมีชีวิตมาซะ ครับ แกกล้ามาทำร้ายลูกชายของหานเม่ง จะบดร่างเองให้ละเอียดเลย แรงระดับสูงของจีน อุปกรณ์จิตวิญญาณ